ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำ เดือนแปด จวนจะเข้าพรรษาแล้วค่ะ ถ้าเป็นอาทิตย์หน้าเราจะเข้าพรรษากันละ หลวงแม่อยู่กับ ลูกๆที่มาจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร ขอกล้องแพนหน่อยค่ะ เป็นทั้งเจ้าหน้าที่และเป็นทั้งพยาบาลนะคะ ยี่สิบห้า ชีวิต และวันนี้ก็มีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งมาร่วมด้วย มีคุณซินดี้ที่ เข้ามาจาก แอล เอ อเมริกานะคะ มีพี่ๆน้องๆที่นั่งอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีญาติโยมที่นั่งอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเป็นหวัดกลัวว่าถ้าขึ้นมาข้างบนแล้วจะเอาหวัดมาติดพวกเรานะคะ ก็เราอยู่ใน สังฆาเล็กๆ วันนี้อยากจะ เล่าให้ฟังถึงเรื่องเทพ เมื่อคืนเล่าเรื่องเปรตแล้วใช่ไหม เล่าไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อคืนวาน เล่าเรื่องเปรตละ วันนี้จะเล่าเรื่องเทพ ว่าทำไมพอเข้ามาในวัดนี้ เข้ามาในในอุโบสถเนี่ย สิ่งแรกที่เห็นเลยข้างหน้าเลยก็คือ พระพิฆเนศ จากพระพิฆเนศก็เป็น ท้าว ท้าวมหาพรหม มหาพรหมสหัมปตินะคะ อยากจะเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างความเชื่อนี้กับศาสนาพุทธ คำว่าเทพเนี่ย รากศัพท์มาจากคำว่า diva Oh, you have translator, no? Good, good, good. Diva, diva is both in English as well as in, in Sanskrit and Pali. The root of the word is the same. Diva, which means that, that which shines. คำว่าทิพย์แปลว่าสิ่งที่ มีแสงสว่าง มีแสงสว่าง เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเห็นเทพเนี่ยเป็นดวงดวงใช่ไหม เคยได้ยินใช่ไหมคะ ว่าเทพเนี่ยสว่างเป็นดวงดวง แล้วก็บางทีเนี่ยบนพระอุโบสถเนี่ยค่ะ ถ้ามองขึ้นไปข้างบนนะ จะเห็นแสงสว่างเป็นดวงดวงอย่างเนี้ย เยอะแยะไปหมดเลย และแสงสว่างเนี่ยไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากัน บางดวงก็รีรี บางดวงก็สว่างจ้า อันนี้ปรากฏในพระสูตรเลยนะ ปรากฏในพระสูตรเลย อย่างเช่นพระสูตรที่พูดถึง มงคลสูตร เทพที่สงสัยว่าคำว่ามงคลเนี่ยแปลว่าอะไร มังกละ มังกลัม เทพองค์เนี้ยบอกว่าถามมนุษย์ มนุษย์ก็อธิบายว่าอย่างหนึ่ง ถามเทพ เทพก็อธิบายว่าอย่างหนึ่ง ถามพรหม พรหมก็อธิบายว่าอย่างหนึ่ง ตกลงแล้วมงคลเนี่ยแปลว่าอะไร แต่ว่ากว่าที่พระพุทธเจ้าจะสอนว่ามงคลคืออะไรนะ ให้บริบทว่า เทพองค์เนี้ยลงมาที่พระเชตวัน พระเชตวันที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่นะคะ ที่อนาถปิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้สร้างถวาย สว่างไสวมากเลย แสงสว่างจากตัวเขาบอกแล้วว่าเทพคือ คือที่มีแสงสว่างนะคะแสดงว่าเทพองค์เนี้ยบุญเยอะบุญยังเยอะอยู่ไม่ใช่ถ้าเทพเป็นเทพที่ใกล้จะตกสวรรค์นะลูกแสงมันจะริบหรี่ เทพองค์เนี้ยเขายังมีบุญของเขาเยอะแสงสว่างเขาเนี่ย ส่องสว่างทั่วพระเชตวันเลย ตอนที่เขาเข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้ยินเราก็จะจะได้ยินเรื่องราวเรื่องเทวดาตกสวรรค์น่ะเทพตกสวรรค์พอแสงริบหรี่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 เข้านะคะไม่มีบุญญาธิการที่จะอยู่ในระดับนั้นของสวรรค์ได้ก็จะตกปุ๊กลงมา ตกปุ๊กลงมาไม่เป็นไม่ใช่เป็นพี่ปุ๊กตกปุ๊กลงมาเนี่ยจะตกที่ไหนตกที่โลกมนุษย์หรือว่าจะลงไปข้างล่างเลยก็มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเทพจึงต้องเพียรพยายามที่จะทำให้แสงในตัวเนี่ย สว่างอยู่เสมอการที่เทพพยายามทำแสงในตัวให้สว่างอยู่เสมอเขาก็สร้างบุญสร้างกุศล วิธีหนึ่งที่เทพจะสร้างบุญสร้างกุศลก็คือ มาลงทรง มาลงทรง ถ้ามาลงทรงแล้วมาหลอกลวงชาวบ้านอันนี้ไม่ได้กุศลอันนี้ยิ่งทำบาปหนักนะคะจึงมีเทพบางบางพวกที่มาลงทรงเพื่อที่จะ ชี้หนทางให้ญาติโยมเนี่ยนะคะได้ทำบุญได้สร้างกุศลเพื่อตัวเองเนี่ยจะได้บุญจากส่วนนั้น แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะได้สามารถรักษา สถานภาพของตัวเองบนสวรรค์เอาไว้ได้ แต่นี้วันนี้ลูกเข้ามาปั๊บลูกก็เจอพระพิฆเนศพระพิฆเนศนี่ก็เป็นเทพนะเป็นมหาเทพล่ะเป็นเทพผู้ใหญ่ พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพองค์เดียวนะที่ได้รับการยอมรับในวัฒนธรรมไทย อย่างเป็นทางการเรายอมรับอย่างเป็นทางการอยู่อยู่ในตราของกรมศิลปากรเห็นไหมกรมศิลปากรเนี่ยเป็นพระพิฆเนศเลยนะคะแม้กระทั่งพ่อ ใครคือพ่อของพระพิฆเนศพระศิวะพระศิวะยังไม่มีเลยพระศิวะยังไม่มีบทบาทเลยนะคะแต่ตอนที่ลูกมาเนี่ยตอนที่ลูกมาที่วัดเราเนี่ยฝั่งฝั่งเดียวกับวัดเรานะจะมีพ่อแม่ลูกนั่งอยู่ก็คือพระศิวะ พระแม่อุมานะคะแล้วก็พระพิฆเนศองค์เบิ่มเลยจริงๆแล้ว ศิลปินเขาทำสวยมากนะสัดส่วนได้มากเลยแต่ ทำเลทำเลที่ตั้งน่ะหลวงแม่ว่า ไม่เหมาะไม่เหมาะกับท่านคือคือท่านน่าท่านน่าจะมีทำเลมากกว่านั้นพื้นที่มากกว่านั้นอย่างไรก็ตามเมื่อลูกผ่านไปผ่านมาหันไปมองว่างามยังไงแล้วก็ให้ลูกนั่งข้างหน้าให้พระพิฆเนศนั่งข้างหน้าเสมอในความเชื่อของอินเดีย ไม่ว่าลูกจะจัดพิธีอะไรสมมุติว่าจะเป็นพิธีฉลองพระศิวะ ศิวราตรีเนี่ยนะคะเป็นเทพองค์ใหญ่ก็คือพระศิวะ ลูกต้องทำพิธีบูชาพระพิฆเนศก่อน ก็ทำไมล่ะหลวงแม่ทำไมต้องไหว้ลูกก่อนล่ะก็เรากำลังจะทำพิธีถวายเรื่องพ่อเขาเนี่ยนะเพราะพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรค อันนี้เราไม่รู้ใช่ไหมเราไม่รู้ใช่ไหมเรารู้จักแต่ว่าพระพิฆเนศนี่เป็นเทพเจ้าแห่ง ศิลปะถูกไหมถูกนะคะอีกบทบาทหนึ่งของของพระพิฆเนศก็คือเป็นผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคดูจากไหนดูจากหนูไงมีหนูเป็นบริวารใช่ไหมเห็นไหมมีหนูหมอบอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะหลวงแม่เคยทำรูปหนึ่งเป็นพระพิฆเนศนั่งประทับอยู่บนหมูเลยค่ะหนูนะคะก็ต้องทำหนูตัวใหญ่หน่อยเพื่อพระพระพิฆเนศตัวใหญ่ใช่ไหมนั่งอยู่บนหนู ทำไมอ่ะทำไมพระพิฆเนศเอ่อเป็นเป็นเทพเจ้าปกครองหนูอ่ะแล้วยังไงมันถึงจะแปลว่าเป็นผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรค ลูกนึกถึงแผ่นดินอันกว้างใหญ่ในอินเดียประชากรส่วนใหญ่ของเขาทำอาชีพอะไร เกษตรกรเกษตรกรนะคะอุปสรรคสำคัญที่สุดของเกษตรกรคือหนู คือหนูนะคะเทพเจ้าผู้ control ควบคุมควบคุมหนูคือพระพิฆเนศ คือพระพิฆเนศเพราะฉะนั้นการที่เราบูชาพระพิฆเนศ จึง symbolically โดยสัญลักษณ์นะคะเป็นการขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งมวลด้วยลูกไปวัดแขกที่ที่วัดแขกที่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ วัดแขกตรงกลางเมืองเนี่ยลูก ไม่ใช่บอกไม่ใช่ก็ต้องไม่ใช่สิวัดวัดแขกที่อยู่ตรง เออไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พาหุรัตค่ะ วัดแขกเดิมเลยค่ะวัดแขกเดิมที่อยู่ตรงกลางใจเมืองเนี่ยนะ ใครตอบสีลมหลวงแม่บอกว่าไม่ใช่สีลมสามครั้งละไม่ใช่อันนั้นวัดแขกที่สีลมน่ะเป็นอินเดียใต้หลวงแม่กำลังพูดถึงวัดแขกเดิมของกรุงเทพเนี่ยอยู่ใกล้ๆกรุงเทพมหานครนะคะศาลากลางจังหวัดอ่ะอยู่บริเวณนั้นนะคะเมื่อลูกเข้าไปนะทันทีที่ลูกเข้าไปวัดเล็กมากเลยค่ะวัดเล็กมากๆเลยพอเข้าไปปั๊บจะมีที่บูชาพระพิฆเนศเลย จะมีที่บูชาพระพิฆเนศเลยต้องไหว้พระพิฆเนศก่อนเพื่อจะได้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงแล้วถึงจะเข้าไปไหว้พระศิวะข้างในนะคะ เล่ามาถึงนี้แล้วเพื่อจะไปไหนต่อเนี่ย องค์ถัดมาที่อยากจะเล่าถึงก็คือพระพรหม ที่เราเราจัดวางพระพรหมอยู่ข้างหลังนะคะเมื่อเราไหว้พระพิฆเนศแล้วขจัดปัดเป่าอุปสรรคแล้วถวายกุศลกับท่านแล้วก็ไปถึงพระพรหม พระพรหมก็เป็นเทพของฮินดูนะแล้วทำไมเราเป็นพุทธเราต้องไหว้พระพรหมด้วยล่ะ ต้องเข้าใจประวัติศาสตร์เมื่อตอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้ว ตรัสรู้แล้วเนี่ย เขาคิดว่าเอ๊ะจะสอนดีหรือไม่สอนดีนะมองไปแล้วก็เนี่ย ตาเป็นปลาทูนึ่งเนี่ยตาเป็นปลาทูนึ่งอย่างเงี้ยจะสอนดีหรือไม่สอนดี อย่าสอนเลยถ้าอย่าสอนเลยแปลว่าอะไรก็จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปเลยตกลงเราจะได้ธรรมะจากพระองค์ท่านไหมเราก็จะไม่ได้ธรรมะจากพระองค์ท่านนะคะ ท้าวมหาพรหมเนี่ย ท่านก็มีฤทธิ์อย่างหนึ่งนะท่านสามารถจะอ่านใจคนออกท่านก็ ล่วงรู้ถึงความในพระทัยของพระพุทธเจ้าว่าเวลาเนี้ยพระพุทธเจ้ากำลังคิดที่จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานละจะเสียท่ามากเลยนะคะก็รีบลงมาคุกเข่ากัดอัญชลีอันทิวรังอายาจถะในบท ในบท อาราธนาธรรมจะว่าอย่างนั้นนะคะเข้ามาคุกเข่าพนมมือแล้วก็บอกขอให้พระพุทธเจ้าได้พิจารณาเถิดใช่มนุษย์นะมันไม่ใช่จะฉลาดพร้อมที่จะรับธรรมะของพระพุทธองค์ได้ ทุกคนหรอกแต่จะมีบางพวกที่เปรียบกับเปรียบเหมือนกับดอกบัวสี่เหล่า เปรียบเหมือนกับดอกบัวสี่เหล่าดอกบัวเหล่าที่สี่เนี่ยพ้นจากน้ำขึ้นมาแล้วพ้นจากน้ำขึ้นมาแล้วพร้อมที่จะ เพเยอกลีบบานบาน กลีบบานกลีบดอกเนี่ยนะคะพร้อมที่จะบานเพียงแต่รอรับไออุ่นจากแสงแดดนั่นก็คือธรรมะจากพระพุทธเจ้า มีบางพวก มี ดอกบัวที่มันอยู่ใต้โคลนตมอ่ะ มันยังไม่งอกขึ้นมานะงอกขึ้นมาแล้วยังไม่โผล่ขึ้นมาในท้ายที่สุดก็จะเป็นอาหารของเต่าปูปลา เป็นอาหารของเต่าปูปลา ก็เลือกเอาว่าลูกจะเป็นอันไหนว่าลูกจะเป็นบัวพ้นน้ำหรือบัวที่ถูกบัวบัวที่ถูก เต่ากินนะคะเราต้องเลือกเอา เราก็เลือกเอาที่จะเป็นบัวที่พ้นน้ำพร้อมที่จะรอรับ ไออุ่นจากแสงแดดลูกเดินไปดูในสระข้างหลังข้างหลังวัดเรานะคะ พอ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะเขาก็จะค่อยๆบานพอตอนสายนะจะเต็มที่เลย เสร็จแล้วเขาจะหุบค่ะ เขาจะหุบไปจนถึงพรุ่งนี้ใหม่พรุ่งนี้ก็ค่อยๆบานใหม่นะคะแล้วก็หุบไปดูธรรมชาติไปเรียนรู้ธรรมชาติเจ้าของจริงลูกจะได้รับความสดชื่นได้รับความสดชื่นโอ้นี่ไงที่พระพุทธเจ้าสอนเราก็เหมือนอย่างนี้แหละเหมือนกับดอกบัวที่เขาบอกว่าเปรียบเหมือนบัวสี่เหล่าเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็บอกว่า พวกเราเนี่ยสมมติว่าเขาพูดอย่างดูถูกนะเขาเขาว่าเราว่าในท้ายที่สุดแล้วก็จะถูกเป็นอาหารของเต่าปูปลาหรอก ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน เขาว่าเราขนาดนั้นแล้วเรายังยิ้มอยู่เลยคือเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้เรื่องตอนนี้รู้เรื่องอะไรอย่างถ้าใครเขาว่าเราว่าเราเป็นเป็น ดอกบัวที่จะถูกเต่าปูปลากินเนี่ยเราเข้าใจแล้วว่าแปลว่าอะไรนะคะเราก็อยากที่จะเป็นบัวพ้นน้ำบัวที่ได้รับคำสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท้าวมหาพรหม จึงมีบุญคุณอย่างยิ่งต่อเราชาวพุทธเพราะว่าเป็นผู้ที่อาราธนาพระพุทธเจ้าให้แสดงธรรมกับเรานะคะเราบูชาท้าวมหาพรหมไม่ใช่ในลักษณะที่เป็นเทพของฮินดูแต่เราบูชาท่านเพื่อขอบคุณท่านขอบคุณท่านที่ท่านเป็น ตัวกลางนะคะตัวกลางที่เจรจาเพื่อที่จะทูลให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมและที่สำคัญและ ท้าวมหาพรหมเมื่อพระพุทธเจ้ารับปากแล้วรับปากว่าจะแสดงธรรมแล้วท้าวมหาพรหมก็รับปากกับพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ท่านจะเป็น ธรรมบาล จะเป็นผู้พิทักษ์รักษาพระธรรมด้วยเป็นการตกลงกันของสองฝ่ายนะตกลงเรา เอ่อเคารพบูชาท้าวมหาพรหม ที่เอราวัณน่ะเราก็ไปขอกันอะไรดอกไม้ดอกพวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกอะไรก็ว่ากันไปเรื่อยนะคะแต่ในบริบทของพุทธศาสนาเนี่ยเรื่องราวเป็นอย่างนี้อันนี้ลูกออกไปนะลูกรู้ละนะคะว่ามีเรามีความสัมพันธ์อย่างไรกับท้าวมหาพรหมลูกจะได้ตอบโจทย์คนอื่นได้แล้วทีนี้ ตามตามโรงแรมก็ดีตามโดยเฉพาะโรงพยาบาลตามโรงพยาบาลมักจะมีศาล ศาลนะคะศาลเนี่ยเพราะว่าคนเจ็บเนี่ย ญาติของคนเจ็บโดยเฉพาะอยากไหว้กราบอ่ะอยากไหว้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะบางแห่งก็ทำเป็น ศาลาเล็กๆแล้วก็เป็นพระพุทธเจ้านะคะบางแห่งทำเป็นพระพรหม คงจะได้ไอเดียจาก เอราวัณโรงแรมเอราวัณ จริงๆแล้วหลวงแม่คิดว่าควรจะเป็นองค์ไหนดี ลูกคิดว่าควรจะเป็นองค์ไหนดีสำหรับโรงพยาบาล ลูกเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลลูกคิดว่าควรจะเป็นองค์ไหน คิดว่าควรจะเป็นองค์ไหนคะ พระไภสัชยคุรุค่ะ ควรจะเป็นพระไภสัชยคุรุถูกไหมถูกไหมเพราะว่าพระไภสัชยคุรุเนี่ยท่านเป็นพระพุทธเจ้าที่ดูแลรักษาคนเจ็บคนไข้ที่โรงพยาบาลน่ะล้วนแล้วแต่ใจเขาเนี่ย กังวล กลัวมีความกลัวไม่มีหลักใจต้องการแสวงหาหลักใจเพราะฉะนั้นศาลไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนของโรงพยาบาลนะคะที่คนจะไปไหว้กราบเนี่ยหลวงแม่คิดว่าควรจะเป็นพระพุทธเจ้าปางเนี้ยปางพระไภสัชยคุรุเนี่ยจะเหมาะสมที่สุด ในสมัยชัยวรมัน ชัยวรมันที่เจ็ด ในสมัยชัยวรมันที่เจ็ดนี่หลวงแม่ข้ามไปเขมรแล้วนะกำลังเล่าเล่าอยู่หลวงแม่ข้ามไปเขมรละสมัยชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยเป็นกษัตริย์ เขมรที่ทรงพลังมาก ขยายอาณาเขตจากเขมรนะคะครอบคลุมดินแดนภาคกลางของของประเทศไทยของประเทศไทยจนเกือบทะลุทะลุไหนลูก ทะลุพม่าจนเกือบทะลุพม่านึกนึกภาพตามนะนึกภาพตามจากส่วนกลางของของประเทศไทยนะ หลวงแม่เอาอะไรมาพูดหลักฐานทางโบราณคดีเราพบว่าในดินแดนจังหวัดเหล่านี้นะคะที่ขยายต่อมาจากเขมรเนี่ย พบวิหารพระไภสัชยคุรุมากกว่าสี่สิบแห่งเรียกว่าอโรคยาสาร เรียกว่าอโรคยาสารนะคะแล้วก็พระพุทธเจ้าที่เป็นประธานอยู่ในอโรคยาสารเนี่ย ก็เป็นพระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุไภสัชยคุรุ แต่ว่าเวลานี้ลูกไปศึกษาเส้นทางของการเดินทาง ของศาสนาพุทธที่เชื่อใน พระพุทธเจ้าไภสัชยคุรุนะคะอโรคยาสารเนี่ยตัวตัวรูปเคารพเนี่ยค่ะไม่มีไม่อยู่แล้วเพราะว่ารูปเคารพใน อโรคยาสารเนี่ยเป็นรูปเคารพที่ยกได้ที่ยกได้นะคะส่วนใหญ่หลวงแม่ไปเห็นที่เสียมเรียบค่ะอยู่เขาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่เสียมเรียบมี ขนาดต่างๆแต่พระไภสัชยคุรุของเขมรจะเป็นองค์เล็ก จะเป็นองค์เล็กและในมือจะถือหนึ่งหม้อน้ำมนต์หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลูกสมอ จะเป็นลูกสมอนะคะอันนี้เป็นความคิดให้พี่ปุ๊กให้พี่ปุ๊กนะคะเป็นความคิดต่อเนื่องไปสู่โรงพยาบาลสมุทรสาครถ้าจะมีวิหารเล็กๆศาลาเล็กๆสำหรับที่จะมีพระพุทธรูปอยู่เนี่ยควรจะเป็นพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้านะคะเพื่อการเยียวยารักษาญาติโยมคนเจ็บที่มาโรงพยาบาลแล้วก็ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่หันหน้าออก เหนือหรือตะวันออก นะคะในตำแหน่งเหนือหรือตะวันออกเพื่อที่จะดูแลช่วยดูแลรักษาคนเจ็บคนไข้เป็นหลักใจสำหรับคนทำงานที่นั่นนะคะเป็นหลักใจสำหรับคนทำงานที่นั่นเป็นหลักใจสำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยสำคัญที่สุดคือเป็นหลักใจสำหรับญาติของผู้ป่วย ญาติของผู้ป่วยนะคะพอสมควรนะพอสมควรไหมพอสมควรแก่เวลาด้วยประการฉนี้สาธุค่ะ